ฮัลโหล อ๋อ ยังอุ่นใจนะครับตากล้องยังอยู่ คือผมเกรงว่าพี่บอยขึ้นน้องซีขึ้นปุ๊บทุกคนถ่ายจนแบตหมดแล้วตอนผมไม่มีใครถ่ายแล้ว นะครับที่ต้องการเลย
ได้ได้เป็นหนึ่งมุกนะครับ
นะครับ ได้
ความในใจนี้สามารถไปเขียน blog ได้ด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับ นะครับก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับเจอน้องซีอีกครั้ง อ้าว
ใครรู้จัก Joomla ครับ ผิดงานเลยครับผิดงาน <laughs> ลืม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 ที่รู้จักผมว่าเป็น Joomla ไปก่อน
ใครรู้จักบูบูไหมครับ เยอะ
สไลด์สไลด์นี้ผมเพิ่งเห็นนะครับ
นะครับก็ พี่เขาไปงานอะไรนะครับ อย่าง Webmaster Camp แล้วก็ทิ้งภาระทำสไลด์ไว้ให้ผม นะครับแล้วแกก็บอกจะมาพูด นะครับโอเคนะครับก็หัวข้อเป็น WordPress Developing นะครับ
อะไรตัวเองน่าจะรู้นะคลิกอะไรบ้าง
อ๋อครับผม
คนอื่นคลิกเดี๋ยวพังนะ
นะครับ ก็ก่อนอื่นก็เข้าสู่ระบบก่อนแล้วกันนะครับล็อกอินนะครับ WordPress นะครับก็ทำความรู้จักกับเราก่อนนะครับพี่อัครวุฒิครับแนะนำตัวเองเลยครับ
ก็สรุปก็คืออยู่ทีมลายไทยก็เป็นทีมทีมหนึ่งนะครับที่ทำตัว Open Source ซึ่ง มันก็ขยายต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับก็เกิดขึ้นเรื่อยๆหลายตัวมาก ตำแหน่งต่างๆที่อยู่ในนี้เนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งที่ได้เงินเดือนเลยแม้แต่บาทเดียว นะครับเป็นตำแหน่งที่เราต้องจ่ายเงินอยู่เรื่อยๆนะครับ ตัว อันนี้มัน Joomla ทิ้งไปเถอะนะครับ
ก็จุ่มลาที่เป็นก่อนเอ๊ะจริงๆผมเขียนไว้เป็นลายไทย heading head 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 team ไม่ใช่ นะครับก็อันนี้ก็ทำ open source หมดนะครับก็คือจริงๆก็อันนี้เป็นอดีตทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผมมีหน้าที่แปลภาษาไทย
ตัวที่ยังอยู่น่าจะเป็นตัวนกแก้วนะครับนกแก้ว
แก้ว
Developer ตัวนี้ นกแก้วก็เป็น extension ตัวหนึ่งซึ่งซึ่งทำให้ให้ตัว ซี เอ็ม เอส มันสามารถ รู้จักได้หลายภาษานะครับเราตั้งให้เป็นนกแก้วเพราะว่ามัน มันพูดเองไม่เป็น
ใช่เราต้องสอนมัน
คนต้องเขียนให้มันมันแปลเองไม่ได้นะครับคนต้องแปลให้มันเหมือนนกแก้วมันจำแค่ที่เราบอกมัน
นะครับฝรั่งกับนกเคี้ยว
นกเขียว
นะครับคืออยากตั้งชื่อไทยๆเพราะว่าอยากให้ ดูว่าโค้ดที่คนไทยทำเนี่ยมันก็เจ๋งเหมือนกันนะครับ นะครับทีนี้นะครับผมก็พวกผมสองคนนะครับก็จะเล่าถึงประสบการณ์นะครับในการนำ WordPress ไปใช้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะรู้จักผมพวกผมนะครับพี่อัครวุฒิในในนามของ Joomla Mambo นะครับ นะครับทำไมเราถึงเลือกใช้นะครับ WordPress ให้กับลูกค้า นะครับหรือว่า ในในบางเว็บเนี่ยเราเลือกเลือกที่จะใช้ WordPress นะครับ
มีมีโจทย์ของเราก็คือลูกค้าบังคับจะให้ใช้ Mambo
ใช่ครับ
แต่เราดูแล้วว่าคนที่จะใช้ถ้าใช้ Mambo คงนรกมาก
ครับ
นะครับเราก็ดูว่ามันน่าจะมีตัวที่มันง่ายกว่านั้นนะครับก็สำหรับเว็บที่เป็นเว็บย่อยๆซึ่งชาวบ้านที่จะอัปเดตก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลย
ครับ
แล้วก็ข้อมูลที่จะขึ้นก็ไม่ได้มากมายนะครับ
ครับ
เราก็เลยเลือกใช้ WordPress
นะครับก็คือหนึ่งมันง่ายนั่นเองนะครับง่ายอะไรบ้าง นะครับตั้งแต่ติดตั้งเลย นะครับมันง่ายมากตั้งแต่ติดตั้งนะครับติดตั้งติดตั้งเข้าไปใช้งานก็ง่ายนะครับตอนนี้ก็มีภาษาไทยแล้วด้วยนะครับ